สาม
สวัสดีค่ะ สนใจที่ดินหรือเปล่าคะ ติดต่อ ศูนย์เก้าสอง สามแปดศูนย์ สี่ห้าแปดสาม แล้วก็ ศูนย์เก้าสอง สี่เก้าหนึ่ง สี่สามเจ็ดสี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอออันนี้พามาชม <laughs> ที่ดินสองไร่นะอ่าเป็นนสาม อ่าครุฑเขียวนะนสามกอ่าติดลาดยางห่างจากถนนเส้นบ้านนาแก่งคอย อ่าประมาณ ห้าสิบเมตรนู่นนะ อ่าอันนี้ติดคลองนะพี่นะติดคลองวิวเขาวิวเปิดมากเลย แล้วก็ติดคลองด้วยนะติดคลองคือคลองก็คืออ่าติดสองด้านด้านด้านหลังกับ ด้านข้างด้านข้างด้านหลังด้านหน้าก็ติด ลาดยางแล้วก็จะเห็นวิวเขาพี่วิวเขา วิวเขาชัดเจนมากเขาใหญ่นะ นู่นที่มองเห็นนะอันนี้ก็เขาน้อยๆ อันนี้เขาใหญ่เลยพี่ อ่านี่ครับแปลงนี้เดินทางง่ายสะดวกมากครับถ้าเกิดมาจากเส้นรังสิตถ้ามาจากรังสิตเนาะรังสิตมาถึงแปลงที่ตำบลชะอมก็คือวิ่งรังสิตนครนายกเลยแล้วก็มาถึง อ่าพอเลยองครักษ์ปุ๊บประมาณ สิบกิโลเขาเขาก็จะเขียนว่าอ่า พอมาถึงสี่แยกตรงนั้นเขาเรียกบางอ้อ พอถึงสี่แยกบางอ้อก็แยกเข้าตัวอำเภอบ้านนา และเข้ามาตัวอำเภอบ้านนาปุ๊บ และวิ่งเส้นบ้านนาแก่งคอยจากตัวอำเภอบ้านนาแก่งคอยมาถึงที่ที่ตำบลชะอมนะประมาณสิบห้ากิโล สิบห้ากิโล อ่าแปลงนี้อยู่ใกล้ตลาดอ่าตำบลชะอมการเดินทางสะดวก อ่าเซเว่นห่างเซเว่นประมาณกิโลครึ่งนะตลาดนัดชุมชน สะดวกสบายอนามัยห้าร้อยเมตร ไม่ไกล นี่ฮะสนใจถ้ามาจากเส้นอ่าอ่า บางปะอินโคราชที่จะสร้างเสร็จแล้วก็ ลงมานะก็ไม่ไกลนะอ่าประมาณสิบโลเองที่สิบโล แล้วนี้ก็ลงมาหาแปลงก็ เส้นมะนาวแก่งคอยก็ประมาณห้าสิบกว่าเมตรเองสวยฮะวิวเปิด อันนี้เป็นอ่านอสามกอคุดเขียวนะพี่นะ คุดเขียว อ่าไร่ละสองล้านห้าแสนบาทไร่ละ สองล้านห้าแสนบาทสนใจติดต่อครับศูนย์เก้าสอง สามแปดศูนย์ สี่ห้าแปดสามครับ อันนี้วิวเปิดนะ ก็จะเป็นวิวอ่าสวยๆแล้วก็ติดลำธาร อันนี้น้ำไม่ใสเท่าไหร่นะน้ำน้ำไม่ใส ก็โอเคอยู่นะ ติดคลองน้ำ ด้านข้างและด้านหลัง